วิธี In-Service Breaker นะครับ ผลิตภัณฑ์ Schneider 22 kV Indoor สถานียโสธรนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ดูสถานะนะครับ ดูสถานะอยู่ในตำแหน่งแนวนอนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ กดปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็หมุนมาทวนเข็มนาฬิกา1ครั้ง ในตำแหน่งตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป เสียบ แฮนด์แทงนะครับ เข้าในระบบ แล้วก็ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะสุดมือ พอสุดมือนะครับเบรกเกอร์เข้าในระบบ ถอดแฮนด์แทงออกนะครับแล้วก็ดูที่สถานะ นะครับ สถานะไอแนวตั้งนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย นะครับดึงคันโยกออกมาเข้าหาตัวแล้วก็ หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกหนึ่งครั้ง เพื่อปิดรู ที่ใส่ แฮนด์แทงครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม